ค่ะหลังจากที่ประชาชนนะคะอยากทราบในข้อสงสัยที่เรื่องของผลิตภัณฑ์และในวันนี้ค่ะได้เกิดความกระจ่างขึ้นว่าผลิตภัณฑ์น้ำแร่นะคะมีความปลอดภัยไม่มีสารที่เป็นสารพิษวันนี้อยากจะออกมาชี้แจงยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆนักข่าวนะคะที่ให้ความสนใจทำหน้าที่ดูแลผู้บริโภคนะคะ ในเรื่องประเด็นข่าวเนี่ยเราต้องอยากจะขอชี้แจงในฐานะที่เป็นผู้บริหารบริษัทโซนะคะ ก็คงจะต้องขออนุญาตแยกมันเป็น2ประเด็นนะคะประเด็นที่1ก็คือคุณภาพของสินค้าแล้วก็ความปลอดภัยหรือความเป็นมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ฉะนั้นประเด็นที่2ก็จะเป็นเรื่องของอาการแพ้ของสินค้าที่มีการอ้างอิงถึงในภาพข่าวนะคะ ฉะนั้นในประเด็นแรกเนี่ยนะคะ บริษัทเราเองเนี่ยก็เนื่องจากมีความมั่นใจ ในความคุณภาพของสินค้าของเราว่าเนื่องจากเรามีการวิจัยจริงๆมีการตรวจสอบคือคิดค้นค้นคว้าวิจัยผลิตภัณฑ์ระหว่างที่คิดค้นค้นคว้าจนเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปแล้วเนี่ยนะคะ เราก็มีการส่งตรวจสอบค่าต่างๆนะคะ ค่าต่างๆตรงนี้หมายถึงอะไรหมายถึงผลค่าของการเป็นพิษต่อร่างกายนะคะจากที่เราบอกว่าเรามั่นใจในสินค้าของเราฉะนั้นค่าความเป็นพิษต่อร่างกายเนี่ยระหว่างที่เราตรวจสอบกับ หน่วยงานไบโอเทคนะคะที่ส่งเรื่องของทองคำให้เห็นเรื่องของ silver AuAg particle เนี่ยนะคะให้เห็นเลยว่า ค่าของผลการตรวจสอบว่าความเป็นพิษของร่างกายของเราเนี่ย มีความปลอดภัย นะคะจะให้เห็นว่า ผลออกมาว่า เราไม่มีอันตรายใดๆนะคะ not cytotoxin ต่อ ชีวิตมนุษย์หรือต่อเซลล์นั่นเองนะคะฉะนั้นใน เรื่องตรงนี้เราก็มั่นใจได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยปลอดภัยนั้นระหว่างการตรวจสอบและระหว่างการทำงานในการคิดค้นพัฒนาวิจัยของเราเรายังต่อเนื่องด้วยการ ตรวจสอบในเรื่องของการแพ้ ผิวหนังกับองค์กรที่มีมาตรฐานระดับโลกนะคะคือ Asia Derm Scan นะคะ ในเอกสารชิ้นนี้เราตรวจสอบกับทุกๆผลิตภัณฑ์ของเราในระหว่างการทำงานจนเป็นสำเร็จรูปจนเป็นผลิตภัณฑ์ชื่อดังกล่าว Hydro Situation อย่างเงี้ยนะคะว่าเรื่องของ skin test เขาจะใช้วิธีการตรวจสอบว่าเหมือนแพทย์ผิวหนังอะค่ะ สะกิดผิวแล้วก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์ระดับ3 ชั่วโมง อย่างนี้นะคะ ระดับการใช้ก็ผลตรวจสอบมาจาก Hydro Situation เนี่ยนะคะ non irritate ใน 30 นาที non irritate หมายถึงไม่แพ้นะคะใน 24 ชั่วโมง non irritate ใน 48 ชั่วโมง แปลว่าผลิตภัณฑ์ของเราทุกๆตัวเนี่ยนะคะที่เราทำคือผลลัพธ์ออกมาไม่มีการแพ้ผิวหนัง ฉะนั้นมาตรฐานในการทำงานของเราเราจะทำงานอย่างเนี้ยกับหลายๆหน่วยงานหลายๆสถาบัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันที่เราได้รับผล การตอบจากหน่วยงานภาครัฐที่พี่ๆนักข่าวได้ส่งนำเสนอเพื่อตรวจสอบ เพื่อยืนยันความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็เราก็มีการทำหนังสือไปจากบริษัทโซเราเองเนี่ยนะคะส่งไปยังหน่วยงานนั้นๆ ที่ทางนักข่าวส่งไปตรวจสอบก็คือสำนักเครื่องสำอางนะคะและวัตถุอันตรายนะคะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะส่งมาถึงผู้จัดการบริษัทโซ ก็จะมีเอกสารชี้แจงนะคะ ก็คงจะเป็นผู้ฉบับเดียวกันกับที่ท่านนักข่าวได้ใช่ไหมคะก็ผลลัพธ์ออกมาก็เป็นที่ ได้รับความ น่าเชื่อถือนะคะก็เหมือน confirm ความมั่นใจให้กับเรา ในเอกสารก็จะชี้บ่งให้เห็นว่าเราขอเปิดเผยข้อมูลนะคะผลิตภัณฑ์น้ำแร่ทองคำนะคะที่ถึงบริษัทโซนะคะ เป็น2ฉบับ ฉบับที่1ก็ได้รายงานว่าส่งไปถึงท่านนักข่าวมีรายชื่อนะคะทีมงาน7สีนะคะ ก็เอกสารก็จะมีดังนี้นะคะอนุญาต ตัวอย่างที่1นะคะที่ส่งไปนะคะที่ชี้บอกว่าเป็นของเหลวไม่มีสีนะคะมีตะกอนดำเกาะผนังด้านในขวดนะคะบรรจุพลาสติกสีขาวฝาสีเงินนะคะก็ระบุแล้วว่าเป็นตะกอนดำเนี่ยตรวจพบวัสดุที่เป็นนาโน ขนาด1ถึง100 นาโนเมตร Ag ก็คือ silver นะคะ เช่นกันก็คือตรวจพบวัสดุนาโนขนาด1ถึง100 นาโนเมตรเป็นทองคำนี่นะคะตัวอย่างที่1ก็คือเป็นทองคำแท้เป็น silver แท้ๆที่เห็นว่าเป็นตะกอนนั้นๆอันที่2ก็คือตรวจสอบของเหลวใสไม่มีสีที่ว่าเป็นน้ำใสๆเนี่ยนะคะ ตะกอนสีน้ำตาลแขวงลอยนะคะในของเหลวเกาะผนังด้านในของขวดก็ผลออกมาแล้วว่าเป็นตะกอนสีน้ำตาลวัสดุก็เป็นนาโนทองคำระดับเดียวกัน1-100 นาโนเมตร Ag นะคะอันนี้ silver แล้วก็เป็นทองคำในระดับเดียวกันก็ อีกหนึ่งการตอกย้ำความมั่นใจจากหน่วยงานภาครัฐนะคะฉะนั้นตัวอย่างที่3ที่ส่ง ก็คือของเหลวใสไม่มีสีไม่มีตะกอนนะคะแต่เป็นสารแขวงลอยในของเหลวเกาะผนังอีกเช่นกันนะคะคือตรวจสอบค่าออกมาพบว่าตะกอนสีน้ำตาลนั้นๆก็เป็น nano size ที่1ถึง100 นาโนเมตรเป็น Ag คือ silver และทองคำอีกเช่นกันฉะนั้นนี่ก็เป็นผลยืนยันของค่าสสารที่เป็นทองคำและ silver อย่างแท้จริงนะคะนอกเหนือจากนั้นที่สำคัญที่สุดนะคะที่ ท่านผู้บริโภคอาจจะรอคอยใน อันนี้อีกหนึ่งเอกสารที่ส่งมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของตัวอย่างที่ส่งไปอีกหนึ่งหัวข้อนะคะส่งมาบอกถึงทางท่านนักข่าวและทางบริษัทโซว่า เรื่องราวดังกล่าวนะคะมีการตรวจเพื่อเป็นสินค้าลักษณะตัวอย่างประเภทเดียวกันคือของเหลวไม่มีสีปริมาณ 90 มิลลิลิตรนะคะบรรจุขวดพลาสติกสีขาวฝาสีขาวสีเงินนะคะใช้ลักษณะฉีดพ่นเพื่อไปตรวจจำนวนแบคทีเรียจำนวนยีสต์จำนวนราหมายถึงเชื้อโรคที่มีประเด็นกันอยู่ ก็ส่งผลมาว่า ต้องมีหมายถึงมาตรฐานในการตรวจนะคะต้องมีไม่มากกว่า 1,000 นะคะโคโลนีต่อกรัม นะคะฉะนั้นผลของเราออกมาทั้ง3สิ่งนี้ก็คือเรื่องของแบคทีเรียไม่พบ นะคะเรื่องของ ยีสต์ไม่พบ เรื่องของราไม่พบ ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ชี้บ่งที่สำคัญที่สุด ว่าผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้มีเชื้อโรคอย่างที่ระบุในเนื้อข่าวไม่ได้มีสิ่งปลอมปนที่ระบุในเนื้อข่าวเป็นสิ่งที่มีความปลอดภัยชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ โซเองไม่ได้ นิ่งดูดายและไม่ได้เป็นผู้พูดด้วยตัวเองแต่ สิ่งที่เราทำเรารู้ว่าผลลัพธ์เราดีแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่วันนี้เป็นความเชื่อมั่นที่ทางหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานกลางที่มีความน่าเชื่อถือมาเป็นผู้พูดให้กับเราค่ะมาเป็นผู้พูดเป็นผู้ confirm ให้กับเราว่าสิ่งที่เราทำเป็นนวัตกรรมที่แท้จริงนะคะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับร่างกายที่ ปลอดภัยต่อผู้บริโภคแล้วก็ผลลัพธ์นั้นๆก็เป็นความพึงพอใจต่อผู้บริโภคฉะนั้นในประเด็นที่2นะคะ ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของ อาการแพ้ อาการแพ้เนี่ยนะคะต้องมาทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า เรื่องของการแพ้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ นะคะถ้ามองในรูปแบบของสถิติในเชิงแพทย์ผิวหนังนะคะ ก็จะมองว่าถ้ามีจำนวนปริมาณหนึ่งก็จะเป็นเรื่องปกตินะคะฉะนั้นเรามามองว่าเปรียบเทียบกับยอดที่เราจำหน่ายออกไปอย่างมากมายเนี่ยกับผู้ที่แพ้ผลิตภัณฑ์ของเราเปรียบเทียบเป็นสถิติในเชิงทางการแพทย์นะคะนับว่าน้อยมากนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ ทั่วไปเขายอมรับกันได้นะคะเราจึงต้องแยกประเด็นอย่างนี้ให้ชัดเจนก่อนว่า เรื่องการแพ้จะต้องไม่นำมาผูกเชื่อมโยงกันเหมือนในข่าวว่าแพ้ไม่ได้ชี้บ่งว่าผลิตภัณฑ์ไม่มีคุณภาพไม่ใช่ซึ่งเรื่องของการแพ้ถ้าพูดถึงธรรมชาติถ้าอย่างเราเป็น คุณนักข่าวเป็นอาจจะแพ้อาหารพี่ๆอาจจะแพ้ถั่วหรือแพ้อาหารทะเลหรือแพ้แดดแพ้ฝุ่นแพ้อะไรหรือแม้กระทั่งไปจนถึงยาหรือเวชภัณฑ์ต่างๆใช่ไหมคะฉะนั้น เราก็ คงไม่ชี้ประเด็นว่าที่แพ้นั้นเนี่ย แปลว่าของเราไม่ดีหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆหรือยานั้นๆไม่ดีฉะนั้นเช่นเดียวกันกับเวลาเราไปที่โรงพยาบาลหรือไปซื้อยา หมอก็จะถามหรือเภสัชก็จะถามว่าคุณแพ้ยาอะไรหรือไม่ ถ้าเราไม่รู้ หมอหรือเภสัชก็จะบอกว่า งั้นถ้าเกิดอาการแพ้ก็หยุดใช้นะคะ ตรงนี้เองก็คือต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันฉะนั้นก็ในเรื่องนี้ก็อยากจะเรียนให้เห็นว่า สิ่งนี้ในหน้าที่ของที่เป็นผู้ประกอบการนะคะก็อยากจะชี้บอกว่าเราเองเนี่ยใส่ใจกับผู้บริโภคเราได้มีช่องทางในการติดต่อรับเรื่องนะคะโดย รู้กันทั่วไปอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเราอยากจะให้ เห็นว่าขณะในกระแสข่าวที่พูดถึงผู้ที่มาให้สัมภาษณ์เองที่บอกว่าแพ้เนี่ยเขายังพูดเลยว่าเพื่อนๆเขาใช้ไม่เห็นแพ้แต่เขาใช้น่ะแพ้แต่เขาไปหาพี่นักข่าวฉะนั้นจริงๆแล้วเรามีหน่วยงานหน่วยรับเรื่องทั้งตามสาขาทั้งทางอินเทอร์เน็ตทางอีเมลอะไรถ้าแพ้ก็มาคุยกับเราได้เราดูแลเรามีรับประกันความพึงพอใจถ้าไม่พอใจเราก็บอกชี้แนะโดยมีหมอมีแพทย์อะไรต่างๆที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราทำงานกับผู้บริโภคเราเอื้อต่อกันเพราะเราเหมือนหนึ่งในหน่วยบริการนะคะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นนัยสำคัญนะคะ ค่ะฉะนั้นในเรื่องราวทั้งหมด เราก็จะมองว่าอีกหลายๆประเด็นที่เราพูดถึงว่าเรามีการทำงานกับสถาบันต่างๆนะคะ สถาบันต่างๆที่เราอ้างถึงว่า เรามีการทำงานร่วมกันตรงที่ว่ามีความ ชัดเจนในเรื่องนิติสัมพันธ์กันนะคะมันก็จะเป็นรูปแบบของการทำงานระหว่างเรา นี่หมายถึงอะไรบริษัทต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะต้นน้ำหมายถึงอาจจะยกตัวอย่างง่ายๆว่าเป็นบริษัทผู้ผลิตเนี้ยถ้าผลิตเป็นสินค้าสำเร็จรูปแล้วเราก็จะมีการบอกว่า ในการทำงานวิจัยเรานะเราก็จะส่งให้ บริษัทนั้นตรวจสอบค่าว่าครบถ้วนเหมือนที่เรายกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะเช่นเดิมสแกนไม่แพ้หรือส่งตรวจสอบค่าว่าเปอร์เซ็นต์มันใช้ได้จริงมีจริงตามนั้นหรือบริษัทที่นำส่งสสารให้กับเราหรือวัตถุดิบอะค่ะ ก็เราก็มีสเปคว่าเราต้องมีเปอร์เซ็นต์เท่านี้เขาก็ต้องตรวจสอบก็อาจจะเป็นบริษัทนั้นๆที่เป็นตัวผู้ยื่นนะคะทำให้เห็นว่า ผลนั้นๆเป็นสิ่งที่เราต้องการตรงตามงานวิจัยแล้วก็ตรงตามผลลัพธ์ที่เราต้องการเราทำงานกันอย่างละเอียดเพราะสินค้าเราเป็นการคิดค้นเป็นนวัตกรรมซึ่งมองในเรื่องนี้นะคะที่มองว่ามันเป็นเรื่องที่ จริงๆแล้วมันเป็นความภูมิใจของคนไทยนะและเรามองว่าเราเป็นคนไทยตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่เราทำงานแบบจริงจังกับคณะทำงานนักวิจัย เรามองว่าสถาบันวิจัยของเราที่เราทำงานกันเนี่ย กับสถาบันต่างๆเนี่ยมีความเต็มที่ ทำงานกันอย่างเข้มข้นโดยละเอียดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราพึงพอใจต่อผู้บริโภค ที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัย ฉะนั้นเราจะเห็นว่า การทำงานในลักษณะ บริษัทโซเนี่ยนะคะจะมีทีม คณะนักวิจัยที่เราเรียกว่า Science Center นะคะนอกจากมีคณะนักวิจัยแล้วเนี่ย Science Center เรายังมี paper นะคะงานวิจัยเชิงวิชาการที่ตีพิมพ์ในระดับ ที่ทั่วโลกเขายอมรับ แล้วก็เป็นค่าที่ออกมาคือ Impact Factor นะคะระดับสูงเลย สูงหมายถึงอะไร Impact Factor หมายถึงถ้าค่าของ paper ที่เป็นงานวิจัยของเมืองไทยนะคะโดยทั่วไปนี่เลยนะคะจากสถาบันต่างๆ เปรียบเทียบกันในระดับโลกเนี่ยของเมืองไทยไม่ถึง 1 ของเราใน Science Center โดยฝีมือคนไทยเนี่ยไปตีพิมพ์ที่ต่างประเทศระดับโลกเนี่ย Impact Factor ถึง 3 นะคะ ที่สูงที่สุดของโลกคือ 4 นะคะ ของเราคือได้ระดับ 3 ฉะนั้น Science Center เนี่ย เป็นที่สนใจของนักวิจัยทั่วโลก หนังสือเอกสาร วิชาการของเราที่ตีพิมพ์เนี่ยมีนักวิจัยระดับโลกเนี่ยเขาหันมาสนใจ ในเนื้อหาของเราเรื่องนาโนเทคโนโลยีใน cosmetic นะคะ ฉะนั้นตรงนี้อยากจะขอเน้นย้ำเลยว่า คนไทย เป็นคนเก่ง ที่สามารถทำให้เป็นหน้าตาของประเทศชาติได้ เราเองในฐานะผู้ประกอบการที่เป็นคนไทยเป็นเครือข่ายขายตรง ก็อยากจะขอชี้แจงให้เห็นถึงความเป็นธรรม ให้ทำความเข้าใจกับบริษัทเราว่าเราตั้งใจทำงานจริง ๆ ตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ที่ดีจริง ๆ และเรามีความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีคุณภาพ มีความปลอดภัย มีมาตรฐานเพื่อคนไทย เพื่อคนทั้งโลก ให้ ได้ลองใช้ให้ได้เข้าใจในวิธีการทำงานของเรา ฉะนั้นในระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมด เราก็ได้ใช้เวลาเพื่อที่จะ ให้ทุกอย่างชี้แจงเป็นกระจ่างชัดนะคะ เราก็คงไม่ได้มานั่งตอบคำถามรายวันระหว่าง3อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใช้โอกาสนี้แหละค่ะ ซึ่งเป็นการเสนอความเชื่อมั่นความมั่นใจให้กับผู้บริโภคทั้งหลายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ อยากจะฝากให้ทุกๆท่านได้ มั่นใจในเราในบริษัทโซของเราในผลิตภัณฑ์ของเราที่ยืนยันแล้วว่าปลอดภัยจริง มีมาตรฐานจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในวันนี้สำหรับผู้บริโภคของโซล สมาชิกของโซล นักธุรกิจของโซลทิพย์เองอยากจะกราบขออภัย นะคะที่ อาจจะระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้เกิดความสงสัยในเนื้อข่าวที่ออกมาทำให้เกิดความสงสัย ไม่มั่นใจหรือไม่เข้าใจจนอาจจะต้องหยุดใช้ณวันนี้ก็มั่นใจได้แล้ว กลับมาใช้ได้อย่างสบายใจนะคะ อย่างที่เราตั้งใจจริง ๆ แล้วก็เห็นผลลัพธ์แล้วว่าผลิตภัณฑ์เราดีจริง ๆนะคะ สำหรับผู้ที่ อาจจะเป็นยังไม่ได้เป็นผู้บริโภคยังไม่ได้เป็นลูกค้าเรานะคะที่รอประเด็นข่าวนี้อยู่ ดูว่าเป็นยังไงวันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วนะคะว่า ผลิตภัณฑ์เราอย่างที่กล่าวมาข้างต้นปลอดภัย
ค่ะ
มีทองคำจริงๆนะคะก็ อยากจะขออนุญาตเชิญชวน ให้ จากที่เข้าใจทั้งหมดแล้วจะลองใช้ดูเพราะเรา เชื่อมั่นมุ่งมั่นและตั้งมั่นในการผลิต คิดค้นสินค้าที่เป็นนวัตกรรมของคนไทยให้พวกเราคนไทยได้ชื่นใจ เชื่อมั่น ในคนไทยด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ